พอพูดถึงแชมป์ เอฟ เอ คัพแล้วก็ เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อเลยดีกว่า ช่วย พอพูดถึงแชมป์ สิบสี่ สมัยตลอดกาลแล้ว เลือดมันขึ้นของมันขึ้นนะมันเลยต้องเปลี่ยนเสื้อกันหน่อยฮะ นี่คือเสื้อฉลองแชมป์ เอฟ เอ คัพมากที่สุด สิบสี่ สมัยนะครับ โลกใบนี้ยังไม่มีใครเคยทำได้เลยนะครับ มีอาร์เซนอลทีมเดียวเท่านั้นนะครับ และนี่ แค่หนึ่งในเล็กๆน้อยๆของผลงานนะฮะ สนับสนุนโดย SUZUKI ERTIGA SMART HYBRID แรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และข้อเสนออื่นๆอีกเพียบที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ชุดปัจจุบัน ตอนนี้ผมอยู่ที่ภายในของ museum ของอาร์เซนอลแล้วนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าที่นี่ อุ่นฮะ <laughs> นอกมันหนาว <laughs> เราเล่นเราเล่น เอ่อ ที่นี่โอเคเลยครับ มีการรวบรวมประวัติศาสตร์เยอะแยะมากมายนะครับของสโมสรครับ แต่เราไปไล่ดูพร้อมกันนะว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ วันนี้พูดถึง Arsenal Soccer School จำเขาได้ไหม อเล็กซิส ซานเชส อีกหนึ่ง motto สโมสรที่ผมชอบนะครับ Arsenal for everyone ครับ Arsenal สำหรับทุกๆคนครับ เป็นอีกหนึ่งมุมที่ผมชอบครับ นี่ครับ พูดถึงตำนานต่างๆนานานะครับ นี่ The Double ก็คือ Double Champ นั่นเองนะครับ นี่กัปตัน โทนี่อดัมนะฮะ นี่ครับ อาร์แซน เวนเกอร์ครับ กอดกับลูกทีมนะขณะนั้นนะ สุดยอดมาก นี่ครับ <coughs> แชมป์ เอฟ เอ คัพ นี่ปี สองพันสิบสี่ ครับ ชนะฮัลซิตี้ไป สามประตูต่อสอง สองพันสิบห้า ครับ ชนะแอสตันวิลล่าไป สี่ศูนย์ พูนสวัสดิ์ครับ นี่ครับ กำลาบเชลซีครับ ในปี สองพันสิบเจ็ด สองหนึ่ง ครับ แล้วก็ สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาครับ หมาดๆครับ กำลาบเชลซีอีกเช่นกันครับ สองประตูต่อหนึ่งครับ เป็นแชมป์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกใบนี้นะครับ ได้แชมป์ เอฟ เอ คัพทั้งหมด สิบสี่ สมัยนะครับ นี่ฮะ มิเกล อาร์เตต้าเป็นกุนซืออยู่นะ ณ เวลานั้นนะ ณ เวลานี้ด้วย เออ นะฮะ ว่าแล้วก็ อ่า พอพูดถึงแชมป์ เอฟ เอ คัพแล้วก็ เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อเลยดีกว่า ชเวฟ พอพูดถึงแชมป์ สิบสี่ สมัยตลอดกาลแล้ว เลือดมันขึ้นฮะ ของมันขึ้นฮะ มันเลยต้องเปลี่ยนเสื้อกันหน่อยฮะ นี่คือเสื้อฉลองแชมป์ เอฟ เอ คัพมากที่สุด สิบสี่ สมัยนะครับ โลกใบนี้ยังไม่มีใครเคยทำได้เลยนะครับ มีอาร์เซนอลทีมเดียวเท่านั้นนะครับ และนี่แค่หนึ่งในเล็กๆน้อยๆของผลงานนะฮะ ไปดูประวัติศาสตร์กันต่อว่าเรามีอะไรน่าภาคภูมิใจกันบ้างฮะโอ้อันนี้เป็นเสื้อ match worn นะ ก็คือเสื้อในยุคนั้นที่ใส่นะครับ เอ๊ะ ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่นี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 ่ มีลายเซ็นด้วยนะครับ นี่ของจิลเบโตซิลวานะ อ่า นี่เสื้อเยนเลมัน นี่เสื้อเทลลี่องลีนะครับ เอฟ เอ Cup Final นะครับ และถ้าพูดถึงอาร์เซนอลจะไม่พูดถึงคนนี้คงไม่ได้จริงๆครับ นั่นก็คืออาร์เซน เวนเกอร์ครับ กว่า ยี่สิบ ปีที่อยู่กับสโมสรแห่งนี้มาครับ นี่ฮะ เป็นอีกหนึ่งผู้จัดการทีมที่เป็นตำนานของทีมนะครับ นี่คือโฉมหน้าของทีมไร้พ่ายนะครับ ในยุค สองพันสาม สองพันสี่ นะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ และแน่นอนครับที่คือ museum ของอาร์เซนอลจะไม่พูดถึง The The Invisible ไม่ได้จริงๆครับ นี่ฮะ The Invisible แชมป์ไร้พ่ายของเรานะครับ ประวัติศาสตร์ถูกเขียนเอาไว้นะครับว่าอาร์เซนอล ไม่แพ้ใครในลีกถึง สี่สิบเก้า เกมนะครับ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี สองพันสาม ถึงตุลาคมปี สองพันสี่ นะครับ แล้วก็แน่นอนว่า สี่สิบเก้า เกมมันคาบเกี่ยว หนึ่ง ฤดูกาลถึง สอง ฤดูกาลทันทีครับ ผู้ชายคนนี้ทำได้ครับ อาร์แซน เวนเกอร์ครับ ใน หนึ่ง ฤดูกาลไม่แพ้ใครเลยนะครับ เป็นแชมป์ไร้พ่ายนั่นเองครับ นี่ฮะ การเฉลิมฉลองแชมป์ฮะ บรรยากาศ ใครเกิดทันบ้างฮะ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ ใครทันยุคแชมป์ไร้พ่ายบ้างนะครับ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ นี่ฮะ และนี่คือถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกครับ นี่คือถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกนะฮะ โอ้โห สวยสดงดงามจริงๆครับ เลยเรียงมาห้องนี้เป็นห้องยุค เก้าสิบ นะครับ ซึ่งก็จะเป็นยุคที่ผมดูบอลละ อ่าอันนี้มาตินคีโอนนะ คู่หูกับโทนี่อดัมสตีฟโบนะยุคนั้นนะครับ ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นว่าเล่นเลยนะครับ นี่คือ ลีดิกสันนะครับ คนที่ชูถ้วยนะ และนี่คือโฉมหน้าแชมป์ พรีเมียร์ลีกในยุคนั้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอดีตนักเตะอาร์เซนอลหลายๆคนนะครับ ที่ถือว่าเป็นตำนานแล้วนะครับ ผมไล่เรียงคนนี้เลยนะพ่อหนุ่มผมยาวมาเนลเบอร์ตีครับนักเตะฝรั่งเศสครับ อยู่กับอาร์เซนอลในชุดดับเบิลแชมป์ด้วยนะ อันนี้ก็มาร์คโอเวอร์มาครับ ปีกจรวดครับ ปีกซ้ายครับ ที่มีความไวสูงมากครับ เป็นคนดัชนะครับก็อยู่กับอาร์เซนอลในช่วงปลายยุค เก้าสิบ ต่อยุค สองพัน นะครับ และนี้ก็เอียนไรท์ครับ ศูนย์หน้าที่ต้องบอกว่ายิงประตูถล่มเป็นว่าเล่นเลยนะครับ ไปกันต่อครับ วันนี้รูปของคุณชาลีจอชนะครับ ได้แชมป์ เอฟ เอ คัพปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ แพทไรท์นี่คนนี้อยู่กับทีมทั้งเป็นนักเตะทั้งเป็นสตาฟนะครับ เป็นผู้ช่วย โค้ชด้วยนะ เดวิดโลคาโซ โอ้โห อันนี้คือเสื้อประวัติศาสตร์เลยนะครับ เสื้อประวัติศาสตร์แชมป์ ตอนนั้นน่าจะเป็นดิวิชั่นหนึ่งนะครับ แชมป์ลีกสูงสุดของอาร์เซนอลนะครับ ขับเคี่ยวกับลิเวอร์พูลครับ นี่ฮะขับเคี่ยวกับหงส์แดงลิเวอร์พูลครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า นะครับ สู้กันถึงนัดสุดท้ายครับ แล้วก็เป็นอาร์เซนอลที่ไปชนะ ไปไปได้แต้มที่แอนฟิลด์ครับนะฮะ แล้วก็คือถ้าถ้าเกมเนี้ย ลิเวอร์พูลชนะลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ครับอ่าแล้วลิเวอร์พูลเล่นในบ้านตัวเองอะไรประมาณนี้ นะครับ สุดท้ายก็อาร์เซนอลสามารถทำได้ครับ อันนี้ เป็นประวัติศาสตร์ชาติอาร์เซนอลครับ ก่อตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก นะครับ สโมสรแห่งนี้ครับ นี่ครับ ภาพต่างๆนานาของไฮบิวรี่นะครับ นาฬิกาเรือนนี้อยู่มาตั้งแต่ร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ นี่ครับบรรยากาศที่นั่งนะฮะ ห้องแต่งตัวนะครับ แล้วก็หน้าสนาม เสื้อของทีมในยุคคลาสสิกนะ ปัจจุบันมีทำเรโทร สไตล์นี้ด้วยนะ นี่คือสตั๊ดสมัยก่อนนะครับ หลายสิบปีหรืออาจจะร้อยปีที่แล้วประมาณนั้นนะ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมกำลังจะไปที่ไฮบิวรี่นะครับ สนามเก่าของอาร์เซนอลนะ ซึ่งปัจจุบันก็เปลี่ยนเป็นไฮบิวรี่สแควร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นสนามที่ใช้กันมาอย่างยาวนานนะ น่าจะร่วมๆร้อยปีได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสนามเล็กๆ ไม่ใหญ่มากถ้าเปรียบเทียบกับ เอมิเรตสเตเดียมหรือว่าสนามอื่นๆใน ทีมพรีเมียร์ลีกด้วยกันนะครับ แต่ว่าสนามแห่งนี้มันคลาสสิกครับไฮบิวรี่มันคลาสสิก มันมี story มันมีเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นบน สนามแห่งนี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นที่พักอาศัยไปแล้วนะครับ กลายเป็นที่อยู่ของคนทั่วไปไปแล้วนะครับ แล้วก็แต่จะมีบางส่วนที่เขาอนุรักษ์ไว้เพื่อ เพื่อให้รำลึกถึงประวัติศาสตร์ของสโมสรแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับอ้อลืมบอกไปครับว่าสโมสรนี้เอ้ย stadium นี้ หน้าตามันยังคงคล้ายๆ stadium อยู่นะครับ แต่ว่ามันถูกเปลี่ยนไปเยอะแล้ว แล้วมันก็สามารถเดินจากไฮบิวรี่เอ้ยขอโทษฮะโอ้ยลิ้นพันกันมั่วซั่วไปหมดแล้ว มันสามารถเดินจากเอมิเรตสเตเดียม ไปได้เลยครับ เพราะมันใกล้กันมากประมาณสักไม่กี่ร้อยเมตร เดินสักห้านาทีสิบนาทีก็ถึงละนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะว่าเป็นอย่างไรนะไป ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะ เดินมา เลี้ยวสองเลี้ยวสามเลี้ยว แถวนี้ก็เป็นย่านแบบ คนอยู่อาศัยหมดเลยนะครับ เรียกว่า แทบจะเป็น มีแต่แบบอพาร์ตเมนต์คอนโด แล้วก็บ้านคนอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ ก็เงียบดีนะ นี่คือวันนี้ไม่มีแข่งก็ค่อนข้าง เงียบสงบเลยนะครับ สมเป็นถิ่นเมืองผู้ดีครับ ไม่มีการโหวกเหวกโวยวายใดๆทั้งสิ้นนะครับ บ้านเมืองก็ดูโอเคดีนะ แต่ว่าไม่ค่อยสะอาดสะอ้าน <laughs> คือผมเคยมาเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วมันดูสะอาดกว่านี้แต่ว่า โอเคมันก็ มันก็เปลี่ยนไปนะครับแต่บ้านเรายังเปลี่ยนเลย ที่อื่นจะไม่เปลี่ยนได้ไงเนาะ แต่ก็โดยรวมก็ถือว่าดีนะครับ พวกผังเมืองต่างๆ พวก อาคารอะไรเงี้ย มันก็ยังดู ว้าวสำหรับเราอ่ะ แล้วก็ ที่สำคัญคืออากาศเลยครับ อากาศที่นี่ เย็นสบายแล้วก็ไม่มี พี เอ็ม สองจุดห้า อันเนี้ยแจ่มที่สุดเลย อ่ะบ่นมาเยอะละ ไปไปต่อดีกว่าครับ นี่ครับ ตรงนู้นก็คือตรงนู้นเนี่ยเดี๋ยวผมซูมให้ดู ผมซูมให้ดู ตรงนู้นนะครับ ก็คือสถานีรถไฟ Underground สถานีอาร์เซนอลนะ และตรงนี้ก็คือ หนึ่งในไฮบิวรี่เก่านะ ที่เขาก็ยังคง เก็บเอาไว้อยู่นะ นี่ฮะ ไฮบิวรี่ฮิล เข้าใจว่าน่าจะเป็นที่อยู่อาศัยแล้วนะครับ เราคงไม่สามารถไปรบกวนเขาได้นะ อ่าประมาณนี้นะ โอเคเดี๋ยวไปดูมุมอื่นๆกัน มุมอื่นๆก็น่าจะมีอะไรหลงเหลือให้เราได้ดูบ้างนะครับ นี่ใกล้ถึงแล้ว อีกมุมหนึ่งจะมี ที่ทางที่แบบว่าอนุรักษ์ไว้เด่นชัดกว่านะ เดี๋ยวผมพาเดินไป หอบแตกเลย ก็ <laughs> คือเดินบนรอบสนามอะหนึ่ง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 รอบพอดีเป๊ะ ผมก็ไม่กล้าเดินตัดลัดสนามเขาด้วย จริงๆมันเดินลัด ไอ้ตรง เหมือนพื้นที่ส่วนกลางที่เป็นสนามหญ้าเดิมอะครับ ได้ด้วย แต่ว่าผมก็ แอบเกรงใจเขานิดนึงอะมัน มันไม่ใช่พื้นที่สาธารณะแล้วเนาะ มันเป็นเหมือนแบบส่วนกลางของอพาร์ตเมนต์ของคอนโดอย่างเงี้ยครับ ก็เลยไม่กล้า แต่เดี๋ยวลองแหลมๆไปดูอะเผื่อ ได้เห็นอะไรบ้างนะครับ แต่ก็ ผมก็ไม่แน่ใจว่า เราจะอยากเห็นพื้นที่ส่วนกลางของคนอื่นหรือเปล่า <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันแล้วกันนี่ตรงนี้ ถึงละถึงละ อย่างเฟี้ยว นี่ ฟืบ ตรงนี้ผมเข้าใจว่าเป็น เอ่อสิ่งปลูกสร้างเดิมเลยนะครับ ไม่ได้ถูก ทุบทิ้งไปแต่อย่างใดนะ นี่นะ เดี๋ยวลองเดินใกล้ๆกันดู และแล้วผมก็ถึงจนได้ครับนะซากสิ่งที่ยังเหลืออยู่ของเอมิเรตไม่ใช่เอมิเรตไฮบิวรี่ไฮบิวรี่เดินเอมิเรตทุกวันครับ ก็เลยสับสนนิดหน่อย นะครับ นี่ครับ นี่คือไฮบิวรี่เดิมนะฮะฝั่ง East Stand นะครับ ก็ยังคงอนุรักษ์ไว้เก็บไว้ นะ ถือว่า ได้มาเห็นกะตานะครับ สนามแห่งนี้อายุเกือบร้อยปีเลยนะ ผมว่าน่าจะร้อยนิดๆด้วยซ้ำนะครับ ก็อยู่กับอาร์เซนอลมาอย่างยาวนานครับ วันนี้เขาก็ยังอนุรักษ์เอาไว้ให้พวกเราได้ดูนะ มาตามรอยกันได้ ใครที่อยากมา ตรงนี้เป็นพื้นที่สาธารณะนะครับ ใครอยากมาก็มาได้ แต่ว่านอกจากถ่ายรูปแล้วเนี่ย ผมคิดว่าก็ไม่น่ามีอะไรที่เราทำได้มากกว่านี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครเป็นแฟนยุค เก้าสิบ ต่อยุค สองพัน เนี่ย ผมก็เชื่อว่าน่าจะอิ่มเอมนะครับ การได้มาเห็นสเตเดียมแห่งนี้กับตาคุณเองนะ ก็ถ้ามีโอกาสได้มาก็ ก็ก็มาถ่ายรูปกันก็ดีนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศไปฝากกันแล้วกันนะ เผื่อใครที่ไม่ได้มีโอกาสมาจะได้อิ่มเอมไปพร้อมกันนะครับ มา มาเติมเต็มความรู้สึกความฝันในวัยเด็กพร้อมๆกันฮะ ปัจจุบันมันชื่อว่า Highbury Stadium Square ไปแล้วนะครับ